สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นะครับมีความคิดเห็นจากทางด้านโอเล็กโซสกินซึ่งเป็นผู้ช่วยของประธานาธิบดียูเครนมาแล้วถึง2สมัยด้วยกันหรือว่า2คนด้วยกันเนี่ยครับเขาได้กล่าวในวิดีโอที่โพสต์ลงบนช่อง YouTube ของตนเองเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2566 ว่าเศรษฐกิจของประเทศยูเครนนั้นถูกทำลายท่ามกลางความขัดแย้งกับรัสเซียกองกำลังยูเครนนั้นไม่สามารถฝ่าทะลวงแนวหน้าใดๆได้เลยแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามพร้อมกับบอกประชาชนไม่ควรเชื่อคำพูดของบรรดานายพลปลดเกษียณทั้งหลายที่ออกมากล่าวอ้างว่ากองทัพยูเครนนั้นกำลังรุกคืบไปข้างหน้า เขายังบอกนะครับว่าเซเลนสกี้ยืนยันว่ายูเครนจะเอาชนะรัสเซียและเขาลังเลที่จะยอมรับว่าสถานการณ์ที่แท้จริงคือสัญญาณบ่งชี้ว่าประธานาธิบดีรายนี้ไม่มีความสามารถเพียงพอทั้งในฐานะผู้บริหารจัดการและในฐานะบุคคลบุคคลหนึ่ง เซเลนสกี้นั้นเป็นอันตรายสำหรับประเทศเขาเป็นอันตรายสำหรับประชาชนนั่นคือสิ่งที่โซสกินนั้นได้กล่าวเตือนโดยเขาเคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยของประธานาธิบดีลีโอนิด คราฟซุกในปี 1992 ถึง 1993 และเป็นผู้ช่วยของประธานาธิบดีเลโอนิด คุสมาระหว่างปี 1998 ถึงปี 2000 ด้วยนะครับเขายังบอกว่าควรทำอะไรบางอย่างกับเซเลนสกี้ผมขอเรียกร้องสำหรับสิ่งนี้คือรวมตัวกันใครบางคนจำเป็นต้องริเริ่มจำเป็นต้องวางเงื่อนไขบางประการแก่ประธานาธิบดีและเขายืนยันนะครับว่าเวลานี้บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของยูเครนนั้นควรที่จะต้องทำหน้าที่นี้ให้เต็มที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเซเลนสกี้อ้างว่าคณะทำงานของเขากำลังเตรียมการสิ่งต่างๆที่ส่งพลังสำหรับยูเครนภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรตะวันตกโดยบอกว่ายูเครนนั้นได้ก้าวย่างอีกขั้นในการมุ่งหน้าสู่วงจรของบรรดารัฐที่เข้มแข็งที่สุดในโลกปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ที่ได้รับความคาดหวังไว้อย่างสูงของยูเครนได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยยูเครนใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างดีที่สุดที่ตะวันตกจัดหาให้เช่นเดียวกับกำลังพลที่ได้รับการฝึกฝนจากตะวันตกในความพยายามตัดขาดสะพานเชื่อมต่อทางบกของรัสเซียจากภูมิภาคดอนบาสกับแหลมไครเมีย คำกล่าวอ้างของรัสเซียก่อนหน้านี้บอกว่ายูเครนนั้นสูญเสียกำลังพลไปแล้วมากกว่า 43,000 นายและยุทโธปกรณ์เกือบ 5,000 ชิ้นระหว่างปฏิบัติการดังกล่าวแต่ล้มเหลวและก็ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายใดๆในความคืบหน้าในการที่จะรุกคืบยึดคืนพื้นที่จากทางด้านรัสเซียจนถึงตอนนี้ยูเครนรายงานว่าสามารถยึดหมู่บ้านมาได้หลายแห่งแต่ดูเหมือนว่ายังอยู่ห่างจากแนวป้องกันหลักของรัสเซียพอสมควรในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าเวลานี้ชั้นข่าวกรองความลับของสหรัฐบ่งชี้ว่าปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนประสบความล้มเหลวไปไม่ถึงเมืองมาลิโตโปทางตะวันออกเฉียงใต้และสะพานทางบกที่เชื่อมรัสเซียกับแหลมไครเมียก็จะไม่สามารถถูกตัดขาดได้ภายในปีนี้นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่น่าสนใจนะครับกับการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เซเลนสกี้นะครับของอดีตผู้ช่วยประธานาธิบดี2คนด้วยกันที่ได้พูดบอกว่าวันนี้เซเลนสกี้นั้นเป็นตัวอันตรายสำหรับคนยูเครนเป็นตัวอันตรายสำหรับประเทศยูเครนครับ